สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดดวงดีๆแบบนี้ค่ะ หมอปลายเตือนเดือนกว่าๆที่เหลือระวังแผ่นดินไหวอีกหนักขึ้น อุบัติเหตุจากไฟในที่คนเยอะ วงการบันเทิงมีเลิกกันอีกต้นเดือนธันวานี้ หมอปลายเตือนเดือนกว่าๆที่เหลือของปี 66 ระวังแผ่นดินไหวมาอีกหนักกว่าเดิม อุบัติเหตุจากไฟในที่คนอยู่รวมกันเยอะๆ หมอปลายพรายกระซิบมาเปิดคำทำนายล่าสุดในรายการ คนดังนั่งเคลียร์ หลังจากเคยพูดว่าสิ้นปีจะหนักหน่วงว่าพฤศจิกาจะเป็นเรื่องไฟ และมีเรื่องแผ่นดินไหวเข้ามา ใน2 เดือนที่เหลือ ถามว่าหนักไหม ก็ไม่เพลา ถามถึงสึนามิยังมีไหม หมอปลายตอบว่าปีนี้ยังไม่เจอ แต่จะมีเรื่องของแผ่นดินไหวที่มาเพิ่มอีกขอบทางเหนือมากกว่าที่จะแรงขึ้นจากครั้งที่ผ่านมา ล่าสุดเห็นเด็กมุดหนีไปใต้โต๊ะ เป็นห่วงกันไปหมด จะหนักกว่าเดิมไหม หนักกว่า ส่วนเรื่องเขื่อนแตกร้าว หมอปลายเผยพูดตามสภาพความเก่า การทำนุบำรุงสำคัญ การเคลื่อนของแผ่นดินมีสิทธิ์อยู่แล้ว แต่จะแตกน้ำทะลักตู้ม อันนั้นไม่ใช่ แต่เป็นรอยร้าวที่ซ่อมแก้ไขได้ ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่อยากให้ระวังเรื่องการท่องเที่ยว เรื่องไฟ เรื่องการที่อยู่รวมกันมากๆ แล้วเกิดอุบัติเหตุจากไฟ ถามถึงเรื่องโรคระบาดแปลกๆท้าทายวงการแพทย์จะเกิดขึ้นในประเทศเราไหม หมอปลายกล่าวว่าช่วงนี้เท่าที่ดู ยังไม่มีอะไรท้าทายขนาดนั้น แต่ปีหน้า มีเรื่องวัคซีนตัวใหม่ที่เราน่าจะอัปเดต มีการฉีด ต้องจองคิวไปฉีดเพื่อป้องกันมันจะเกิดขึ้นปีหน้าพิธีกร เราต้องรับวัคซีนใหม่ๆกันอีกเหรอปีหน้า ส่วนใหญ่มาทางอากาศ อาหารสัตว์ปีกปีหน้าเรื่องอะไรปีกปีก ต้องระวังสัตว์ปีกเครื่องปีกอะไรอย่างนี้ ถามเรื่องปากเรื่องท้องที่หลายคนเป็นห่วงปีนี้ถึงปีหน้าเรายังลำบากอยู่ไหม หมอปลายตอบว่าดูเหมือนจะดีขึ้น แต่ไม่ค่อยดีเรื่องเศรษฐกิจ ใช่และเรื่องการท่องเที่ยวเหมือนเราจะมีความหวัง แต่มันเห็นความหวังไกลๆ แต่เราไปไม่ถึงสักทีเรื่องของเศรษฐกิจ สักพักจะมีอะไรมาตัดขา มีเรื่องโน้นเรื่องนี้ ส่วนวงการบันเทิงจะเป็นยังไงจะมีใครเลิกกันอีกไหม หมอปลายตอบว่าประมาณต้นเดือนธันวานี้น่าจะมีเลิกกันอีก ถามว่าจะมีการสูญเสียใครหรือมีเรื่องราวใหญ่โตเกิดขึ้นในวงการบันเทิงไหม ไปพัวพันไอ้นี่ไอ้นั่นคนบันเทิงครึ่งวงการ อย่างนี้อย่างนั้นหมอปลายเผยช่วงนี้ยังเพลาๆยังไม่ขึ้น คิดว่าเขาน่าจะมีเรื่องหมายหรือเรื่องอะไรสักอย่างก่อนปีใหม่ เราจะยังไม่รู้เรื่องแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้น และข่าวน่าจะออกคือช่วงประมาณเดือนม.ปีหน้ามกรามีนาประมาณนั้น ต้นปีจะมีข่าวว่าวงการบันเทิงไม่ค่อยดีเหรอ หมอปลายเตือนว่าอยากให้ระวัง เหมือนดาราหรืออินฟลูที่มีชื่อเสียงแล้วเอาชื่อเสียงไปรวบรวมทำเหมือนกล่องของขวัญ กล่องสุ่มหรือทำแชร์ ถึงเวลาไม่มีเงินจ่าย